สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้นะคะสุสิเฮ็ดเมนูนี่ต้มส้มปลานิลค่ะ ใส่ผักหลากหลายค่ะมาดูมาเบิ่งค่ะมาเบิ่งว่ามีผักหยังแหน่นี่ค่ะบวบจ้าผักติ้วจ้าผักติ้วนี่สิเฮ็ดให้แบบมีแบบ ความเปรี้ยวๆนะคะใบแมงลักค่ะสุเตรียมไว้แล้วใบแมงลักนี่เฮ็ดให้มีกลิ่นหอมจ้าแล้วเป็นแบบผักกาดขาวกวางตุ้งดอกต้นหอมจ้า ผักชีลาวและที่สำคัญนะคะต้มส้มปลาบ้านเฮานี่ขาดบ่ได้เลยเด้อค่ะผักกระแยงจ้าอันนี้สุเตรียมไว้แล้วเรียบร้อยจ้า และทางนี้จ้าสุต้มน้ำไว้จ้าเดี๋ยวถ้าเกิดน้ำเดือดนะคะเดี๋ยวสุสิมาถ่ายทอดขั้นตอนต่อไปให้เบิ่งจ้า ว้าวจ้านี่พอน้ำเดือดเต็มที่แล้วนะคะอันดับแรกเลยสุสิใส่ลงไปก็คือ นี่ค่ะข่าตะไคร้ใบมะกรูดค่ะเพิ่มดับคาวค่ะดับกลิ่นคาวปลาค่ะใส่ลงไปเลยสูตรไผสูตรมันเลยค่ะห้ามดราม่าอันดับสองค่ะ นี่เลย สุโขพริกเตรียมไว้ค่ะใส่ลงไปให้มีรสชาตินิดหน่อยค่ะต้องมีรสชาติแบบเข้มข้นค่ะ ปึ๊บปึ๊บใส่ลงไป จากนั้นนะคะนี่ ปลานิลจ้ะที่สุได้เตรียมไว้แล้วล้างเตรียมไว้แล้วค่ะน้ำกระเดือดกันเลยใส่ลงไปค่ะ ขออนุญาตใช้มือครับใส่ลงไปใส่ลงไป ปิดไฟก่อนค่ะให้เขาเดือดสักพัก จ้ะเดี๋ยวนะคะถ้าเขาเดือดแป๊บนึงค่ะดูกันค่ะนี่น้ำเดือดเต็มที่ละเทคนิคของสูตรนะคะสูตรสิปรุงก่อนเลยจ้าเริ่มต้นด้วย เกลือจ้าใส่ลงไป สูตรใส่ ผงนัวจ้าใส่ลงไป นี่รสดีจ้าใส่ลงไป น้ำปลาจ้าใส่ลงไป เพิ่มความเปรี้ยวจ้าด้วย ผักติ้วจ้า ผักติ้วบ้านจ้าจ้า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ใส่ลงไปจ้า ใส่เวลาบ่โดนเด้อค่ะเขาสุกเร็วจ้ะ เดี๋ยวสุขอสิ เดี๋ยวสุสิขอซิมแป๊บนึงค่ะ อือหือ ที่จริงเนื้อปลาเขาสุกแล้วนะคะคนๆให้มันเข้ากันก่อน สุว่ารสชาติแซ่บเลยค่ะนี่ จากนั้นนะคะสุสิใส่บักบวบค่ะบวบหอมจ้ะใส่ลงไปสูตรต้มส้มแบบบ้านเฮาเลยนะคะ บวบหอมใส่ลงไปเน้นผักจากปลาตัวเดียวเพราะว่า เสียดายกินบ่หมดจ้ะเน้นผักค่ะเมนูนี้ ไผมักสุขภาพจัดเลยค่ะ นี่ค่ะบวบหอมเพราะว่าบวบหอมนี่สิสุกยากก็ผักอย่างอื่นจ้ะต้องใส่ก่อน โอเค เดี๋ยวสุขอให้เขาเดือด อีกสักพักเดี๋ยวสุมาใส่ผัก ค่ะมาดูกันเลยจ้าว้าวน้ำเดือดปุดๆแล้วจากนั้นนะคะสุได้นี่ค่ะผักที่สุเตรียมไว้ ต้นหอมผักชีลาวผักกาดขาวกวางตุ้งดอกจ้าแล้วที่สำคัญผักกระแยงนะคะ ใครรู้จักก็นอผักกระแยงเป็นไงนี่ค่ะแล้วก็ใบแมงลักจ้ะหมอนี่สุจิเน้นผักเลยค่ะผักเขาใส่ลงไปแล้วเดี๋ยวเขาก็ยุบจ้ะ ทับๆให้เขาลงค่ะผักเขาสุกง่ายค่ะ ปึ๊บ เมนูนี้เขาเรียกต้มส้มปลาเพราะเป็นต้มยำปลาเลยค่ะต้มส้มค่ะ ใส่ลงไป ใส่ลงไปค่ะ นี่ลงไปจ้า เป็นอันเรียบร้อย นี่ค่ะ ปลาตัวหนึ่งค่ะผักส่วนหนึ่งจ้ะ เน้นผักแต่ที่สำคัญเลยค่ะขาดไม่ได้เลย นี่ผักอีตูจ้ะใบแมงลักคนไทยนะคะ ผักอีตูใส่